เมื่อก่อนพี่ป้อยเนี่ยเขาไม่ได้ทำเกษตรโดยเฉพาะนะ เมื่อก่อนทำงานอะไรพี่
เมื่อก่อนพี่เป็นสาวแบงค์
สาวแบงค์นะไม่ธรรมดานะคุณ
ที่สวนเนี่ยจะใช้วิธีโน้มกิ่งง่ายๆเลยเนี่ยที่เราปล่อยไว้ยาวๆเนี่ยพอเราจะให้มันออกดอกเราก็โน้มมันมาจับมันโค้งงอ
ครับ
เอาเชือกยืดผูกเหมือนกิ่งล่างเนี่ยค่ะแล้วก็เด็ดปลายยอดออก
อ๋อ ครับผม
เดี๋ยวเขาก็จะแตกมาอย่างเงี้ยค่ะเต็มไปหมดเลย
โอเค ผมเข้าใจแล้วผมอยากให้ชิมจริงๆดู
ขาดให้พี่มนต์กินหน่อยอ่ะ
ช่างภาพชิมไหมฮะ เนี่ยไม่รักกันจริงเห็นไหมนะ ไม่รักกันจริง
มือสั่น
สวัสดีครับเพื่อนๆครับเจอกันอีกแล้วครับกับผมเอ็กซ์เกษตรสัญจรครับรายการที่จะพาทุกคนออกเดินทางตามหาแรงบันดาลใจในการทำการเกษตรให้ประสบความสำเร็จครับแน่นอนครับเจอกันแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับวันนี้เราเดินทางมาอยู่ที่อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมนะครับจะพามาดูการปลูกฝรั่งที่ต้องบอกว่าสร้างรายได้ไม่ธรรมดาเลยไม่ธรรมดายังไงเหรอเขามีรายได้ต่อเดือน หนึ่งแสนยังไม่พอ สองแสนยังไม่พอสามแสนก็ยังไม่พออีกโอ้โหที่สำคัญนะครับเขาสามารถขายได้ตลอดทั้งปีเรียกได้ว่าน่าสนใจมากๆเลยจะเป็นยังไงเดี๋ยวตามผมเข้าไปด้านในเลยครับไปครับ พี่ป้อยสวัสดีครับ
เอาทางทางในกัน
อ๋ออ๋อสวัสดีครับพี่ป้อยครับโอ้โหอันนี้ใครครับพี่
อยู่นี่ อันนี้สามีค่ะ
อ๋อคนเก็บตังค์
สวัสดีครับ
ไม่ใช่ค่ะคนงาน
อ๋อ คนงานใช่ไหมพี่ป้อยโอ้โหเมื่อกี้บอกเพื่อนๆไปว่าที่นี่น่ะปลูกฝรั่งสามารถสร้างรายได้แบบหลักเดือนเนี่ยไม่ธรรมดาเลยพี่ป้อย
จริงค่ะ
มันเป็นยังไงพี่ผมอยากรู้เหลือเกิน
เราก็ต้องทำฝรั่งให้ออกนอกฤดู
อ่า
แล้วก็ต้องให้มันดกแบบนี้ด้วยค่ะ
ครับ อ๋อก็แสดงว่าก็คือที่สวนวราภรณ์เนี่ยมีฝรั่งแบบว่าผลผลิตตลอดทั้งปีเลยเหรอครับพี่
ค่ะ
ที่สวนนี่ปลูกฝรั่งอะไรพี่
ปลูกฝรั่งกิมจูเป็นหลักค่ะ
แล้วมีเทคนิคยังไงที่แบบว่าทำให้แบบมันออกทั้งปีเนี่ยผมอยากรู้เชื่อว่าหลายคนก็อยากรู้พาไปดูหน่อยได้ไหมพี่
ได้ค่ะ
นะไปทางไหนพี่
ไปทางนู้นเลยค่ะ
ไปทางนี้ใช่ไหมครับไปครับไป
ค่ะ
พี่ป้อยพื้นที่ทั้งหมดนี้กี่ไร่ครับพี่ที่ปลูกฝรั่งกิมจู
สวนวราภรณ์เนี่ยมีพื้นที่ปลูกฝรั่งกิมจูทั้งหมดเนี่ยประมาณสามสิบไร่ค่ะ
เห็นบอกว่าเมื่อก่อนนี่ก็คือปลูกเพียงแค่ไร่เดียว
ใช่เมื่อก่อนปลูกไร่เดียวสองร้อยต้นเอง
แล้วมันไปมามามันขยายมาเยอะขนาดนี้ยังไงพี่
เราปลูกแล้วราคาดีตลาดต้องการเรามองแล้วไปได้ชัวร์
อืม อืม โอ้โหทีนี้ขยายเลยจากไร่เดียวเป็นแบบยี่สิบไร่เห็นไหมบอกแล้วว่าไม่ธรรมดา
ใช่ ยี่สิบสามสิบไร่
ใช่ไหมครับแต่คนที่เหนื่อยเนี่ยอ๋อไม่ใช่พี่เล็กอ๋อหยอกหยอก
<laughs>
ก็คือก็ทำด้วยกันใช่ไหมพี่อ๋อโอเคเมื่อก่อนพี่ป้อยเนี่ยเขาไม่ได้ทำเกษตรโดยเฉพาะนะเมื่อก่อนทำงานอะไรพี่
ใช่ค่ะ เมื่อก่อนพี่เป็นสาวแบงค์
สาวแบงค์นะไม่ธรรมดานะคุณพี่พี่เล็กอะฮะ
ทำสวนครับ
พี่เล็กทำสวนถ้าไปกิ๊กอะไรกับสาวแบงค์ยังไงพี่
เงินไปฝาก
อ๋อเอาเงินไปฝาก
เอาเงินไปฝากหรือไปกู้เอาให้แน่
ตกลงฝากนะ
ไม่ฝาก
ครับ
ปิ๊งเลยครับ
อ๋อ
ก็เลยก็เลยก็เลยชวนเขามา
ครับ
มาทำสวน
เอาอย่างนี้ดีกว่าไปหลอกเขาทำไมพี่เพราะว่าไปทำงานแบงก์ก็เงินเดือนก็ดีอยู่แล้วแล้วก็แบบชวนมาทำสวน
คือทำสวนกันมันมันได้มากกว่า
ครับ
ก็ก็เลยชวนเขาออกมาทำ
ครับแล้วตอนนั้นออกมาจากแบงก์แล้วพี่มีความรู้เหรอพี่ในการทำฝรั่งอ่ะ
พอมีความรู้อยู่บ้าง เพราะว่าพ่อกับแม่ทำสวนฝรั่งอยู่แล้ว มันก็เลยไม่ยาก ห่อเป็น
ครับ
แม็กเป็น ตัดเป็น อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมเริ่มต้นตอนนั้นน่ะหนึ่งไร่ของพี่อ่ะพี่ลงกิมจูเลยเหรอหรือว่าไงพี่
กิมจูค่ะ พี่เปิดด้วยกิมจูเลย
ทำไมถึงเลือกกิมจูพี่
สอง ตอนนั้นน่ะมันเป็นพันธุ์ใหม่ใช่ไหมแล้วบวกกับเราเรียนสูงด้วย
อืม อ่า
เราก็มีความคิดว่าเอ้ยลองของใหม่ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยพอเราปลูกไปปุ๊บก็เริ่มมีสวนปลูก
อ่า ครับ
สวนที่ปลูกเป็นเพื่อนเราอะ
ครับ
ตัดทิ้งหมดเลย
อ้าว
ขายไม่ได้
ทำไมอย่างนั้นนะพี่
เราเริ่มเคว้งคว้างแล้วโอ้โห
ครับ
ลองของใหม่ แล้วก็เจอแบบนั้น
อืม
คือหนึ่งตลาดยังไม่นิยมสองการตัดยังไม่เป็น
ครับ
เราก็ตัดกันเหมือนมันจะสุกไปมั้ง พอไปถึงตลาดมีกลิ่น ไอ้สวนนั้นก็เลยห้าไร่ปลูกเยอะ ตัดทิ้งไปหมดเลย แต่เรายังอยู่ เพราะว่าเนื่องด้วยตอนนั้นเรายังไม่ค่อยมีเวลาทำเราทำแบงค์เขาทำคนเดียว
ครับ อ่าฮะ ครับ
เสร็จแล้วเราก็เลยมีไม่เยอะ เราก็ยังเก็บไว้แล้วเราก็ส่งประคอง
ครับ
เอ้า ราคามันก็ขึ้นเรื่อยๆจากสิบเป็นสิบแปดบาทในขณะที่แป้นเนี่ยโลละหกบาท
ครับ อืม
สี่บาท แล้วก็มาสองบาทเลยนะ
ครับ
ตอนนั้นอะ
โอ้โหมันลงขนาดนั้นเลย
ใช่ใช่ใช่ปีนั้นแย่มาก
โอ้ ในขณะที่กิมจูราคา
สิบแปดบาทเลย
สิบแปดบาทโอ้โห
อ่า เราก็เลยขยายจาก
ครับ
ไร่เดียวเป็นห้าไร่ เสร็จแล้วพอเป็นห้าไร่ทำไม่ทัน
อืม
เขาก็เลยชวนเราลาออก
อ๋อ
มาช่วยกันทำ
อยากเห็นเหลือเกินว่าที่สวนเนี้ยมันเป็นยังไงแล้วก็มีเทคนิคการปลูกแบบไหนที่สามารถทำให้แบบมีผลผลิตตลอดทั้งปี พี่เป้ยพี่เล็กพาไปดูหน่อยพี่อยากเห็นไปไปดูกันครับ
ได้ครับ
อันเนี้ยอายุประมาณเจ็ดเดือนครึ่ง
เจ็ดเดือนครึ่ง
ใช่
แสดงว่าเจ็ดเดือนครึ่งนี่เขามีผลผลิตให้เราแล้วเหรอพี่
เราตัดไปแล้วหนึ่งรอบอะค่ะ ได้ประมาณพันโล
กับพื้นที่เท่าไหร่ฮะ
พื้นที่ตรงนี้ห้าไร่เองค่ะ
ห้าไร่ได้พันโล
อ่าตอนเจ็ดเดือนครึ่ง
โอ้โห ต้นหนึ่งเนี่ยเขาสามารถออกผลผลิตให้เราได้กี่ปี
อันนี้เป็นการโน้มครั้งแรกเลยนะคะนับคร่าวๆเนี่ยน่าจะประมาณถึงห้าสิบถุง
ครับผม ห้าสิบถุงนี่คือห้าสิบผลห้าสิบลูก
ใช่
อ๋อก็ก็คือก็คือนับนับนับเป็นถุงแบบนี้เลย
ใช่ใช่
แล้วเทคนิคของพี่คือทำยังไงครับให้มันแบบเยอะขนาดนี้พี่
ที่สวนเนี่ยจะใช้วิธีโน้มกิ่งง่ายๆเลยเนี่ยที่เราปล่อยไว้ยาวๆเนี่ยพอเราจะให้มันออกดอกเราก็โน้มมันมาจับมันโค้งงอ
ครับ
เอาเชือกยืดผูกเหมือนกิ่งล่างเนี่ยค่ะแล้วก็เด็ดปลายยอดออก
อ๋อ ครับผม
เดี๋ยวเขาก็จะแตกมาอย่างเงี้ยค่ะเต็มไปหมดเลย
โอเคผมเข้าใจแล้วก็คือวิธีเทคนิคก็คือเราไม่ปล่อยให้เขาสูงพอเขามีกิ่งแบบอ่อนๆเงี้ย
ใช
เราสามารถ่โน้มเลยแล้วก็ล็อกไว้
ใช่
พอเสร็จปุ๊บเนี่ยเราเด็ดปลายหน่อย
ใช่
ทีนี้กิ่งพวกนี้
เดี๋ยวเขาจะแตก
ก็จะแตกออกมาแล้วก็ยืดขึ้นมา
พร้อมดอก
ใช่ไหมครับแล้วก็เป็นดอก
ค่ะ
โอ้โหเรียกได้ว่าเทคนิคนี้ไม่ธรรมดาเลยแล้วอย่างหลังจากนั้นทำไงต่อพี่
หลังจากเนี้ยนะคะ เดี๋ยวเราก็รอให้มันออกลูก เวลาเราทำเนี่ย อย่าง อย่างช่วงเนี้ยอากาศร้อนอะไรเงี้ยเรา
อืม
เราก็ต้องดูแลรดน้ำใส่ปุ๋ย
ครับผม
ต้มยักษ์ข้าวเหนียวอะไรเงี้ยไม่ให้มันร่วงถ้ามันผ่านช่วงร้อนนี้ไปได้มันแพงแน่นอน
อืม ครับ พี่ป้อยครับหลังจากที่เราโน้มกิ่งแล้วเนี่ยครับเรารอเขาอีกกี่วันกี่สัปดาห์ที่เขาจะแทงแล้วก็สามารถแบบติดลูกติดอะไรให้เราอะ
ฝรั่งเนี่ยหลังจากโน้มนะคะนับไปเลย
ครับ
ห้า เดือนเริ่มตัดได้ แต่จริงๆในเดือนที่ห้าที่เราโน้มเราเริ่มห่อแล้ว
ครับ
โน้มไปด้วยห่อไปด้วย
อ๋อ
เราก็จะตัดได้ในเดือนที่เจ็ด
ก็คือทำควบคู่กันไปใช่ไหมพี่ก็อย่างที่พี่ป้อยบอกนะครับก็สำหรับใครที่มีพื้นที่หรือใครที่ปลูกฝรั่งอยู่ลองเอาเทคนิคนี้ไปลองทำดูป้อยคิดว่ามันใช้ได้กับทุกสายพันธุ์ใช่ไหมพี่
ใช่ ใช้ได้ทุกสายพันธุ์เลยค่ะ
มันก็สามารถทำให้มีผลผลิตเพิ่มขึ้นมีผลผลิตตลอดเลย
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วอย่างฝรั่งผมอยากรู้พี่ว่าช่วงไหนคือเขาจะแบบออกผลเยอะออกผลดกแล้วแล้วก็แบบมีแบบรายได้แพงพี่
เยอะน้อยอยู่ที่เราโน้มเราบังคับการโน้มเนี่ยจะออกดอกเยอะกว่าการช็อตยอดส่วนการแพงเนี่ยจริงๆฝรั่งแพงหลายรอบมากเลยพอฝรั่งขาดปุ๊บมันก็จะแพง
ครับ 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 อืม มันมันไม่แน่นอนแล้วในระหว่างปีเนี่ยก็คือมีขึ้นมีลงตลอดเลยใช่ไหมครับแต่ราคาสูงสุดเขาอยู่ที่เท่าไหร่
ใช่ เคยส่งออกจากสวนราคาส่งนะคะ ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาท
แต่ แต่อันเนี้ยจะต้องช่วงที่ฝรั่งขาดจริงๆค่ะ
ครับผมแล้วช่วงที่แบบฝรั่งถูกสุดรวมกับผลผลิตล้นตลาดเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่
อะไรเนาะ ประมาณสิบห้าบาท
สิบห้าบาทโอ้โหก็ยังถือว่าดีกว่าสายพันธุ์อะไรนะพี่
แป้นสีทอง
แป้นสีทองหกบาทสามบาทสองบาทโอเคอยากไปเดินดูสวนต่อแล้วให้พี่เล็กพาเดินดูหน่อยไปพี่ไปพี่ปอยไปด้วยครับ
ได้ค่ะ
เออผมสังเกตเห็นพี่ทำไมเราไม่ปลูกเป็นแถวอะเราปลูกเป็นแบบสลับฟันปลาพี่ป้อย
ของเราเนี่ยทำในรูปแบบยกล่องเนาะไม่ใช่ไร่เหมือนต่างจังหวัด
ครับ ครับ
ทีเนี้ยเราจะทำยังไงให้พื้นที่เราเนี่ยมันเต็มร่องเราก็ต้องปลูกสองต้นเนาะแต่การที่เราปลูกให้มันเท่ากัน
อืม
มันก็จะชนกันแต่ถ้าเราสลับฟันปลาเนี่ยนึกออกไหมคะเดี๋ยวมันจะยื่นมาให้เต็มพื้นที่ไม่ให้ว่าง
อ๋อ คือเป็นเทคนิคในการจัดการด้วยแล้วก็สวนดูเป็นระเบียบเรียบร้อยด้วยใช่ไหมพี่ก็คือง่ายๆคือเรื่องของการจัดการนั่นเองแล้วอย่างลูกที่เราเห็นอย่างเงี้ยครับพี่ประมาณอายุกี่เดือนเราถึงจะจะได้อะลูกขนาดไหนแล้ว
ใช้พื้นที่ใช่ใช่ จริงๆเนี่ยเราจะเริ่มห่อไซส์นี้เลยค่ะเนี่ยไซส์เท่าเหรียญสิบบาทเนี่ยค่ะ
อ๋อครับผม
เวลาเราห่อเราก็จะเลือกลูกที่ผิวเขาเรียกเลี่ยมไม่มีรอยขีดข่วนเลยเวลาตัดเขาจะออกมาเป็นฝรั่งที่สวยอย่างอันเนี้ยอ่าอันนี้ก็ห่อได้นะคะแต่อันเนี้ยเราเลือกลูกที่ไม่สวยเพราะมันมีเยอะอย่างเงี้ยเราก็เลือกเด็ดทิ้ง
ครับ ครับ ใช้เทคนิคในการเลือกลูกที่สวยที่สุดต้องห่อเขาเพื่ออะไรครับพี่
กันแมลง
ใช่แมลง
กัดต่อยกันหนอนแล้วก็ต้องห่อกระดาษทับอีกชั้นเนี่ยกันแสงแดดทำให้ฝรั่งผิวขาวสวย
อืม ครับ เอาเงี้ยไม่เชื่อหรอกอยากเห็นไอ้ลูกที่มันแบบสวยๆแล้วแบบลูกใหญ่ๆลูกที่แบบพร้อมตัดเลยมีไหมพี่
มีครับ
มีพาไปดูสิลูกอยู่ตรงนู้น <laughs> ไปตรงนู้น
พาไปดูตรงไหนครับพี่ อ่ะตรงนู้นเลยครับไปครับผม อยากเห็นอยากเห็น ระหว่างที่เรารอฝรั่งโตเจ็ดเดือนอะตอนนั้นพี่เอารายได้จากไหนอะพี่
ตอนนั้นนะพี่ปลูกพืชล้มลุกเนี่ยเนี่ยถ้าเห็นเนี่ยมันจะมีผักชีขึ้นพี่ปลูกผักชีชีบ้างพี่ปลูกถั่วปลูกแตงอะไรบ้างพืชสี่สิบห้าวันห้าสิบวันอะไรอย่างเงี้ยมันจะได้มีรายได้เสริม
ครับ ครับ อ๋อ ก็คือที่สวนวราภรณ์เนี่ยมีเทคนิคไม่ใช่ว่าปลูกอย่างเดียว
ใช่
ในระหว่างที่แบบเจ็ดเดือนกว่าเราจะได้ผลผลิต เราจะมีรายได้ เราก็ต้องหาอะไรที่มันมีรายได้ก่อนหน้านั้นใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่ค่ะระหว่างที่ปลูกมันเนี่ยเราพ่นยาใส่ปุ๋ยผักชีฝรั่งเราโตด้วยงามด้วย
ครับ อ่าอ๋อ ก็คือควบคู่กันไปเลย โอ้โห
ใช่
น่าสนใจมาก
<chuckles>
เอางี้ไปชิมก่อน
ได้เลยครับ
ค่ะค่ะ
ไปดูลูกที่แบบว่าพร้อมตัดก่อนดีกว่า โอ้โห เอาเฮ้ย มาดูเร็ว มาดูเร็ว มาดูเร็ว
น้องลองเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาให้ดูก่อนนี่ อยากเห็นว่าอย่างไซส์เนี้ย โอ้โห ลูกใหญ่เหมือนกันนะครับ เท่า เท่ามือผมเลย อันนี้ก็คือเป็นฝรั่งกิมจู จุดเด่นของฝรั่งกิมจูคืออะไรพี่
เนื้อกรอบฟูเมล็ดน้อยรสชาติหวานอมเปรี้ยวจุดเด่นของเขาหลักๆคือเมล็ดเขาน้อยไม่ไม่ไม่
ครับ คือแบบ เวลาเราตัดมีเทคนิคการตัดยังไงพี่
เอ่อเวลาเราตัดเนี่ยเราจะดูรอบลูกเราจะดูให้จีบรอบลูกเราขยายมากที่สุดเนื้อละเอียดอย่างเงี้ยอย่างลูกเนี่ยเป็นอันว่าทานได้แล้วความหวานใช้ได้แล้วทานได้ลองชิมได้
ครับ อืม วิธีการดูเพราะว่าบางทีเราไม่รู้นะว่าลูกไหนมันแบบสุกมันกินได้อะผมก็ไม่รู้หรอกเมื่อก่อนนะคือก็ใช้เล็บจิก พอว่า พอว่าถ้าแบบมันเนื้อมันอ่าเขาเรียกว่าอะไรนิ่มขึ้นหน่อยแล้วก็แบบรู้ว่ามันกินได้ แต่ถ้ามันแข็งก็คือกินไม่ได้
อันนี้จะเป็นฟูกรอบ
ฟูกรอบใช่ไหมพี่ขออนุญาตนะครับ
ใช่
ทาน
ลองชิมดูก่อน
กรอบมาก
อืม
กรอบ
กรอบจริง
กรอบ
มันมีหวานแล้วก็แบบ
เปรี้ยวนิด
อมเปรี้ยว
เออมีเปรี้ยวนิดๆมันไม่หวานไปเลยพี่ ผมว่าขนาดนี้กำลังดีเผลอๆไม่ต้องแบบจิ้มพริกเกลือด้วย
ๆใช่
กินเงี้ยสดๆอร่อยเลยแต่สำหรับคนที่แบบชอบนะฝรั่งกิมจูนะแล้วคือแบบกัดไปเนี่ยเม็ดไม่ค่อยมีด้วย
ใช่
ค่ะ
อยากให้ชิมจริงๆครับดูช่างภาพชิมไหมฮะเนี่ยไม่รักกันจริงเห็นไหมนะไม่รักกันจริงก็จะเห็นได้เลยนะครับว่าที่นี่เนี่ยเขามีการปลูกแบบยกแปลงยกร่องทำไมทำไมต้องปลูกยกแปลงยกร่องพี่ป้อย
มือสั่น แถวเนี้ยน้ำเราดี
ครับ
ฉะนั้นเราก็เลยยกล่องเพราะว่าเรามีแม่น้ำใกล้เคียงไงแต่ถ้าเป็นต่างจังหวัดน้ำเขาไม่ดีอย่างงี้ก็ไม่จำเป็นต้องมายกล่อง
ครับ ครับผม
เราเวลาเราทำงานเราขนออกเราอะไรเงี้ยพ่นยารดน้ำเราทำงานในท้องร่องหมดเลยค่ะ
อืมแล้วอย่างคนที่ปลูกแบบไม่ยกร่องอ่ะปลูกได้ไหมพี่
ทำได้ออกมาเหมือนกันเลยค่ะไม่มีปัญหา
ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งแนวทางสำหรับใครที่ไม่มีร่องไม่ขุดร่องขุดสวนก็สามารถมีพื้นที่เปล่าๆก็เอาไปลองปลูกก็ได้นะผมว่ามันก็ได้เหมือนกันนะพี่นะ
ค่ะ
ครับเดี๋ยวเราไปไงพี่เล็ก
เนี่ยลงโฟมเลยครับ
ลงโฟมนะพี่นะ
โดดลงมาเลย
พี่ป้อยบอกว่าการโน้มกิ่งเพื่อจะให้แบบผลผลิตมันออกเยอะแล้วก็แบบมีตลอดทั้งปีก็คือการโน้มกิ่งพอเราโน้มเสร็จเนี่ย
ใช่ ค่ะ
คุณดูเลยกิ่งนี้ดอก
ดอกเยอะมาก
ติดดอกเยอะมากอันนี้เพราะอะไรพี่ทำไมมันถึงติดดอกเยอะอ่ะ
เขาเรียกว่าอะไรด้วยนิสัยของฝรั่งอ่ะมันจะชูขึ้นนึกออกไหมเอ่ยแต่ถ้าเราบังคับดัดมันลงอย่างเงี้ย
อืม อืม
มันก็ยังอยากจะชูขึ้นของมันเหมือนเดิมฉะนั้นมันก็เลยแตกกิ่ง
อืม
ของมันเพื่อที่จะแทงชูขึ้นข้างบน แต่ด้วยการที่มันแตกออกมา มันก็ซื่อเนื้อมันแตกดอกมาให้ด้วย
ครับ อืม
อันเนี้ยที่เห็นเนี่ยหลังจากโน้มสองเดือนนะคะ
ปกติเวลาเราไปสวนฝรั่งเราก็จะเห็นแบบต้นใหญ่ๆแต่อันเนี้ยคือแบบต้นเขาคือเล็กมากเหมือนอายุเขาแบบไม่เยอะอะ
ใช่ มันเพิ่งเจ็ดเดือนครึ่งเอง
เจ็ดเดือนครึ่งแต่สามารถแบบออกลูกออกผลผลิตแล้วอะโอ้โห
ใช่ ดกด้วย <chuckles>
แล้วอย่างเงี้ยครับต้นหนึ่งเนี่ยเราสามารถเก็บเกี่ยวเขาได้ประมาณกี่ปีครับพี่
ที่ใหม่ๆเนี่ยสามารถอยู่ได้ประมาณ
ครับ
หกเจ็ด ปีเลย แต่สมมุติว่าถ้ารอบนี้ตายนะ แล้วพี่ปลูกซ้ำอีก อายุเขาก็จะลดลง อาจจะเหลือประมาณ
อ๋อ
สี่ ปียาวสุด
ครับ
ห้า ปี เพราะว่าเราปลูกซ้ำที่ การปลูกซ้ำที่คือพี่ไม่ได้ทำดินใหม่นะ ปลูกซ้ำไปในร่องเดิมเนี่ย เขาอาจจะมีเชื้อราอะไรในดินอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แต่ถ้าเราอยากให้มันอยู่นานเราต้องทำดินใหม่เหมือนครั้งแรกเลย
พี่ป้อยเคยคำนวณไหมครับว่าต้นหนึ่งเนี่ยได้ประมาณกี่โลครับ
ต้นประมาณท่านเท่านี้นะคะคิดว่าต้นหนึ่งน่าจะได้ประมาณห้าตะกร้า
ครับ
ห้าตะกร้าประมาณเกือบเกือบร้อยโล
เกือบร้อยโลเกือบร้อยโลคำนวณไปโลละประมาณเอากลางๆเลยยี่สิบบาท
ใช่
โอ้โหคุณนับดูเอาเองนะแค่ต้นเดียวนะนี่ยังไม่รวมแบบหลายต้นอื่นๆอีกนะโอ้โหไม่ธรรมดาครับไปดูต่อพี่อยากเห็น
<chuckles> ค่ะ อันนี้ถ้ามองมุมนู้นก็คือจะเห็นได้ว่าเนี่ยคือเทคนิคการแบ่งล็อกที่เล่าให้ฟัง
ครับ อันนี้
มันจะทำให้ฝรั่งไม่ขาด ตรงนู้นเริ่มตัดหมด ทางนี้ตัดต่อ
ก็คือสังเกตได้เลยฝั่งนู้นก็คือจะเริ่มห่อแล้ว
ใช
แต่ฝั่ง่เนี้ยก็เหมือนแบบลูกเขาก็ยังเล็กๆอยู่แต่ก็คือ
ใช่ยังห่อไม่ได้
อีกสักครึ่งเดือนก็ใกล้จะห่อแล้วอันนั้นเขาก็โตของเขาไปพอต้นนั้นเก็บเกี่ยวผลผลิตเสร็จปุ๊บก็รอต้นนี้อีกแป๊บเดียวเขาก็โตขึ้นทีนี้มันก็จะมีขายตลอดก็เรียกได้ว่าเป็นเทคนิคในการปลูกฝรั่งให้มีผลดกตลอดทั้งปีครับแล้วก็สามารถสร้างรายได้ไม่ธรรมดาด้วยก็สำหรับใครที่สนใจนะครับเพื่อนๆก็สามารถเอาเทคนิคนี้ไปลองได้พี่ป้อยไม่ไม่ห่วงใช่ไหมพี่
ใช่ ใช่ ไม่ห่วงค่ะ
สามารถไปทำได้เลย
ได้
สำหรับใครที่สนใจอยากจะมาเรียนรู้หรือว่าอยากจะจริงๆเปิดให้เรียนรู้ไหมพี่ที่นี่
เปิดอยู่ค่ะเปิดเรียนรู้
ครับ
เปิดจำหน่ายกิ่งพันธุ์ค่ะ
ครับผมก็สามารถมาเรียนรู้กันได้ไม่ไกลจากกรุงเทพเลยสำหรับใครที่มีที่อยู่หรืออยากจะกลับไปทำเกษตรที่บ้านเนาะก็สามารถแบบมาเรียนรู้มาขอความรู้จากที่นี่ได้เขาจะบอกไว้หมดเลยว่าเขาเจ็บอะไรมาและทำยังไงเขาถึงจะผ่านตรงนั้นมาวิธีการหาตลาดยังไงก็ลองมาศึกษาแล้วก็ลองมาเรียนรู้กันโอเคครับสุดท้ายอยากให้พี่ป้อยฝากเป็นกำลังใจให้กับเกษตรกรที่กำลังอยากจะลุกมาทำการเกษตรให้ประสบความสำเร็จนิดนึงครับพี่
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ <chuckles> ค่ะ ก็ อ่า อยากจะฝากถึงเพื่อนๆเกษตรมือใหม่ทุกๆคนนะคะ ที่อยากทำสวนไม่ว่าจะเป็นฝรั่งหรือสวนอะไรก็ตามนะคะ เวลาจะปลูกพืชสักอย่างเนี่ยอยากให้ศึกษาข้อมูลดีๆนะคะ ทำการบ้านเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ต้องมีความมานะอดทนนะคะ แล้วก็รักในอาชีพ รับรองว่าสำเร็จแน่นอนค่ะ
โอเคครับเพื่อนๆก็อย่าเพิ่งท้อแล้วกันนะครับในการทำการเกษตรนะครับมันก็อาจจะมีเจ็บบ้างล้มบ้างแล้วก็ประสบความสำเร็จบ้างเชื่อว่าทุกคนพอทำแล้วเราตั้งใจกับมันเราอดทนกับมันคิดว่าสักวันหนึ่งต้องเป็นเหมือนสวนวราภรณ์เหมือนที่
ใช่ค่ะ
พี่ป้อยบอกนะครับผมโอเคสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับคลิปต่อไปนะครับเราจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่สวนไหนพาไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องเกษตรเกี่ยวกับอะไรต้องคอยติดตามนะครับวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะ
ฝรั่งกิมจูราคาไม่ธรรมดา แจ๋วแหวว ไปเดินต่อ
<chuckles>